ครับสวัสดีเพื่อนๆวันนี้เรามาเดินที่ตลาดนัดชาวสยามนะครับบางกรวยก็ตอนนี้ตอนเย็นนะครับแล้วก็วันนี้ฝนตกหนักมากเลยแล้วก็ตกแรงด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในตลาด พอเข้ามาก็จะเจอพวกขายน้ำเต้าหู้นมสดจะอยู่ซ้ายมือแล้วก็มีขายพวกของเล่นเด็กนะครับของเล่นเด็กจะอยู่ซ้ายมือซึ่งตรงนี้จะเป็นล็อก แล้วก็พอเข้ามาหน่อยก็จะมีร้านขายรองเท้าอยู่เห็นไหมครับสำหรับตลาดนี้จะเป็นหลังคาเมทัลชีทแล้วก็มีหลังคาเป็นโดมส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนต่อเติมมาซึ่งก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีท ซึ่งฝนตกไม่เปียกนะครับเพราะว่า ข้อดีของตลาดนี้คือมีความแข็งแรงทนแดดทนฝนได้ดีลมแรงยังไงไม่มีสะเทือนนะครับ เห็นไหมครับพอเข้ามาอีกเข้ามาลึกอีกหน่อยก็จะเจอกับร้านขายไข่ ไข่เค็มชัยยาเจ้านี้ขายดีนะครับ ของมาอย่างเยอะเลยแต่ก็หมดทุกวันนี่นี่อีกส่วนหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งของตลาดซึ่งอยู่ติดกับ ถนนเทิดพระเกียรตินี่ฝั่งตรงนี้เข้าได้นะครับเพราะว่าตลาดอยู่ติดกับแนวถนนยาวไปเลย นี่พอเข้ามาเดี๋ยวเรามาดูร้านขายอาหารอีสานนะครับเป็นพวกปิ้งย่างมีเตาปิ้งเลยนะครับนี่ข้อดีของร้านนี้คือเขาจะมาย่างที่หน้างานก็คือเขาจะก่อไฟแล้วก็ย่าง พวกนี้จะย่างกันสดๆจะเห็นเลยว่าเขาย่างขึ้นมาเขาเอา ดิบๆมาแล้วก็มาทำย่างที่ตรงนี้ กับข้าวเขาถูกนะครับแล้วก็ขายดี ของยายสวยนะครับยายสวยตลาดนัดชาวสยามนี่กับข้าวแก ขายเรียกว่าขายดีเหมือนกันเพราะว่าราคาย่อมเยามาก มีพวกน้ำพริกพวกลาบพวก น้ำตกซุปหน่อไม้ ซุปขนุนพวกนี้จะมีอาหารประเภทอีสานอย่างเงี้ยถ้าอยู่ในถุงก็คือยี่สิบบาทนะครับที่มัดใส่ถุงใส่ถุงไว้อย่างนี้ ส่วนเราจะตักกี่บาทก็ได้เขาจะมี วางใส่โถไว้ให้เลยใส่ถ้วยไว้ให้เลยนะครับกระมังไว้ให้เลย มีส่วนนี้ก็จะตักไว้ ชุดหนึ่งยี่สิบบาทยี่สิบบาท ข้อดีคือมีที่ย่างทำสดๆกันเลย ซึ่งก็จะได้ของใหม่ของสดเพราะว่าเพิ่งย่างก็จะร้อนไม่เย็นนะครับ น่าทานมาก ถ้าอยู่ที่ของปิ้งย่างนี้ไม้หนึ่งยี่สิบห้าบาทสามสิบบาท ปลาดุกสามสิบบาทนะครับนี่สามตัวก็ถือว่าถูกอยู่ เห็นไหมครับมีกบด้วยนะครับนี่กบก็สามสิบบาทสองตัวสามสิบบาทก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่ แกจะย่างที่หน้างานเลยเรียกว่าย่างให้เห็นเราสามารถเลือกได้เลย อยากได้ใหม่ได้สดแค่ไหน และร้านเขาก็ขายดีเพราะว่า ตอบโจทย์สำหรับผู้มีรายได้น้อยเพราะว่าขาย ถุงหนึ่งก็คือยี่สิบบาท เดี๋ยวเข้ามาข้างในหน่อยนะครับตรงนี้จะเป็นหลังคาที่เป็นผ้าใบเป็นโดมเห็นไหมเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ทำแข็งแรงอย่างดีเลยนะครับ ฝั่งทางขวามือที่มองเห็นนี่ก็จะเป็นขายพวกผลไม้และก็อาหารทะเลพวกปลาหมึกพวกอะไรอย่างนี้ฝั่งทางนี้ เห็นไหมครับพอเข้ามาร้านตรงนี้คือร้านผลไม้ป้าแก้วนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสวนมาขายเองขายถูกมากโดยเฉพาะ พวก ผลไม้ของแกนี่เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งตรงนี้จะเป็นพวกขนมหวานขนมหวานเจ้านี้ก็ขายดีและขายเอ่อคือเยอะมากนะเรามาดูดีๆนะครับว่า ขนมหวานของแกนี่อ่าอลังการเลยครับเพราะว่า ตักนี่เห็นไหมถ้าอยู่ในถุงก็คือ สิบบาทแต่ถ้าอยู่ในถ้วยอย่างนี้จะเป็นยี่สิบบาทมีครบทุกอย่างเลยนะครับสำหรับประเภทของหวาน นี่เห็นไหมครับเขียนได้เลยว่าสิบบาทถ้าอยู่ในถุงพวกกล้วยบวชชีถั่วเขียวต้มพวกอย่างนี้ มีครบเลย เห็นไหมครับและขายดีมากนะครับสองล็อกใหญ่ๆเลยเวลาจัดขึ้นบางทีส่วนนี้ข้างในนะครับข้างในก็จะมีพวกสลัดโลเดี๋ยวพามาดูที่ร้านสลัดโลของน้องเด็กผู้หญิงขายนะครับตัวเล็กๆเอง นี่คือสลัดโลนะครับวันทุกวันก็ขายดีนะวันนี้เจอฝนตกก็เลยพอ เหลืออยู่นิดหน่อย ของเขาน่าทานมากครับมีน้ำจิ้มสลัดโลมี ทำสะอาดเป็นกล่องๆวางขายอย่างนี้เลยคือเอามาจากบ้านสำเร็จกล่องอย่างนี้ส่วนฝั่งขวานี่ครับเป็นแหนมเนืองแหนมเนือง รสชาติอร่อยนะครับเพราะว่าเคยลองดูแล้วชุด